สวัสดีครับทุกคน มีคนหลายคนปรึกษาผมว่า ถ้าอยากจะเติบโตในสายงานนะครับ มีเคล็ดลับดีๆอะไรบ้างนะครับ ผมก็เลยขอแชร์นะครับ สี่ เคล็ดลับที่จะทำให้ทุกคนนะครับ เติบโตในสายงานได้นะครับ หนึ่งครับ ให้เราตั้งเป้าหมายครับว่าเราอยากจะเติบโตในตำแหน่งอะไร หรือเราอยากจะแค่พัฒนาทักษะบางทักษะให้ชำนาญขึ้นนะครับ พร้อมทั้งกำหนดระยะเวลาด้วยครับว่าเราจะประสบความสำเร็จโดยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ สองครับ วิเคราะห์ครับว่าในตำแหน่งใหม่นั้นนะครับ เราจะต้องมีความรู้เรื่องอะไรบ้าง สามารถทำเรื่องอะไรได้บ้าง สามครับ วิเคราะห์ตัวเองครับว่าเรื่องอะไรที่เรามีความรู้ความสามารถดีอยู่แล้ว และเรื่องอะไรนะครับ ที่เราจะต้องพัฒนาความรู้ความสามารถให้ทำหรือรับผิดชอบงานในตำแหน่งใหม่ได้นะครับ และสี่ข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือให้วางแผนครับว่าสิ่งที่เราจะพัฒนาความรู้ความสามารถ เราจะพัฒนาอย่างไรนะครับ เราจะปรึกษาใคร เราจะหาความรู้จากแหล่งความรู้จากไหนนะครับ เมื่อทำทั้งสี่ขั้นตอนแล้วครับ ผมชวนเชิญทุกท่านนะครับ ให้ทำการประเมินตัวเองครับว่าเราทำได้ในระดับไหนนะครับ หรือเราจะต้องพัฒนาเรื่องอะไรอีกนะครับ โดยระยะเวลาประเมินที่เหมาะสมนะครับ อย่างน้อยปีละสองครั้งนะครับ หรือถ้าสามารถประเมินได้เป็นรายเดือนยิ่งดีครับ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเรานะครับ และเคล็ดลับสำคัญนะครับที่สุดนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมแนะนำหรือและชวนชวนนะครับ ให้ท่านนะครับแชร์เรื่องราวนะครับ หรือแรงบันดาลใจนะครับ ที่ท่านอยากจะเติบโตในสายงานนะครับ กับหัวหน้างานท่านหรือคนที่มีผลนะครับ ต่อเรื่องการปรับตำแหน่งท่านนะครับ เมื่อท่านทำนะครับ ตามเคล็ดลับที่ผมแชร์ให้นะครับ ผมเชื่อมั่นว่านะครับ ทุกท่านจะประสบผลสำเร็จนะครับ ได้อย่างรวดเร็วนะครับ เชิญติดตามคลิปดีๆจากผมนะครับ ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ